สวัสดีจ้า ช่องบ้านสวนลุงมนนะจ๊ะ วันนี้ก็มาทำอาหารการกินคือเก่าจ้า มาดูกันเด้อว่าจิทำอะไรจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ผัดวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นจ้าเราที่ มีก็คือใส่ถั่วงอกของเราที่ทำเองด้วยจ้า แมงวันก็จะมาตอมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า เราจะใช้วัตถุดิบในครัวที่เรามีนะจ๊ะ ก็จะมีวุ้นเส้นจ้า มีถั่วงอก มีหมูสามชั้นที่ซอยแล้วเรียบร้อยจ้า มีไข่ไก่ กระเทียมบุบจ้า เดี๋ยวเราไปผัดกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ้าเราก็ต้องตั้งน้ำมัน แล้วก็เอากระเทียมบุบของเราลงไปจ้ะขี้ข้านตำจ้าพี่น้องเพราะว่าขี้เกียจล้างครก แล้วก็บุบไปอย่างนี้เลยจ้า เจียวเจียวเจียว เจียวกระเทียม เจียวกระเทียม เอาหมูสามชั้นใส่เลยจ้ะ หอมมาก เราจะเจียวให้มันเหลืองนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ก็ที่ถ่ายไก่ๆจักหน่อยเดี๋ยวจ้ะอ้ายกระเด็นละปุละปะละปุละปุ นี่ให้มันเหลืองแบบนี้เลยจ้า อย่าเด่นนะ ฉันแอบถ่ายเธออยู่ โอเค ที่นี่แล้วก็ตอกไข่ใส่เลยจ้ะพี่น้อง หนึ่งฟอง คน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  คนคนคนอย่าเพิ่งเดินนะ ฉันมือเดียว ฉันถ่ายด้วยทำด้วยมือเดียวนะจ๊ะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันเลยจ้า เห็นไหม สีจะสวยน่าทานมากเลยจ้าพี่น้อง หมูก็จะแบบกรอบๆนิดๆนิดๆนะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ก็มาปรุงรสกันเลยจ้าพี่น้อง น้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาล ผงนัว คิดก่อนเดี๋ยวใหม่ อย่าลืมพริกนะจ๊ะ เกือบไปละ <laughs> นี่แหละจ้ะครัวลุงมน จะเป็นแบบนี้นี่เอง ปรุงตามมีตามเกิดนะจ๊ะแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปจ้ากะประมาณเลยจ้ะ ซอสหอย น้ำปลา ซีอิ๊วดำจ้ะซีอิ๊วดำใส่ก่อนนิดนึงเดี๋ยวตอนใส่เส้นแล้วค่อยมาใส่ นะจ๊ะ เสร็จแล้วแบบนี้ แล้วก็คนให้ มันแห้งนะจ๊ะ เราเหยาะน้ำลงไปเลย ตอนนี้ก็ใส่วุ้นเส้นลงไป เชฟ ค่อยๆคนค่อยๆคน เดี๋ยวเราจะเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนะจ๊ะในขั้นตอนนี้เลย เชฟนิดนึง จะสังเกตว่าเราไม่ได้ตัด เส้นนะจ๊ะเพราะว่า เราจะมาสับในกระทะเลยจ้ะขี้ข้านตัด มันจะมุ่นเมเกินไป <laughs> สีเริ่มสวยใช่ไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะสีเริ่มสวย เดี๋ยวเราก็จะผัดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนการถ่ายทำก็ขี้ยากสักหน่อยเลยพี่น้อง มือเดียวด้วย เดี๋ยวเส้นมันใสแล้วจ้าเส้นเริ่มใสสังเกตเส้นใสแล้วบัดนี้ เอาถั่วงอก ถั่วงอกมันก็จะถอดหมวกของมันเองเนาะพอเวลาเราเอามาล้างน้ำเห็นไหม สวยสดงดงามใส่ลงไปเลยจ้ะ ของเราเลย คนเลยจ้ะบัดนี้ คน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  ปิดกระทะ จับสับสับ แบบนี้จ้ะ ขออนุญาตมือเดียว เห็นไหม เส้นขาดละ ทุลักทุเลสักหน่อย ขออนุญาตวาง เส้นสวยเลยจ้า เสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วจ้า ตักพร้อมเสิร์ฟใส่จาน ได้เลย เดี๋ยว เสร็จแล้วจ้า ผัดของเรา ได้หนึ่งกระบะ ใหญ่ๆ เสร็จแล้วจ้า มองเห็นไหมจ้า ผัดของเราจ้า เรียบร้อย ชวับ เสร็จแล้วจ้ะ หน้าตาผัด พร้อมเสิร์ฟจ้า เรียบร้อยจ้า อาหารพร้อมเสิร์ฟพร้อมทาน นี่นะจ๊ะ ของเรา ชวบ ทั้งสองจานจ้ะ จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหมุนให้ดูนะจ๊ะ พี่น้องลองทำกินดูเด้อจ้าเด้อ ง่ายๆ เมนูในตู้ในครัวเรามีอะไรก็ทำกินแบบนั้นนะจ๊ะ นี่เห็นไหมจ๊ะ ภัตตาคารสวยหรูเลยจ้า ลองชิมกันจ้ะ อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยบอ
อร่อย
อุ้ย ไม่ขอบคุณฉันสักคำเลยนะ เกลี้ยงตับจ้า